สวัสดีค่ะ และแล้วก็ได้เวลา food haul นะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะมีพี่คนนึงถามมานะคะว่า ค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมันพอต่อค่าครองชีพในเยอรมันไหมประมาณนี้แล้วกันนะคะคำถามนะถ้าเราซื้อของสำเร็จรูปกินเยอะๆเนี่ยนิดบอกเลยนะคะมันไม่พอต่อค่าครองชีพที่เยอรมันนะเพราะว่าพวกของสำเร็จรูปเนี่ยมันจะมีราคาที่สูงกว่าถ้าเราซื้อพวกอย่างเช่นแครอทหนึ่งกิโลกรัมเก้าสิบเจ็ดเซนต์ แล้วเปรียบเทียบกับช็อกโกแลตตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่เกือบสองยูโรเลยนะคะแล้วก็ จากที่เห็นเนี่ยไม่อิ่มนะแครอทเนี่ยนั่งกินเล่นๆไปก็อิ่มได้เหมือนกันนะคะนี่คือความแตกต่างระหว่างของ เอ่อทานเล่นนะแล้วก็อาหารหลักนะคะหรือไม่ก็พวกซุปสำเร็จรูปเนี่ย ตัวนี้นะคะมันฝรั่ง ข้างในเดี๋ยวนี้ให้ดูนะก็จะมีสามซองนะคะก็จะเป็นซองสำหรับหนึ่งแก้วนี่ดูราคาให้แล้วนะคะตัวนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบสี่เซนต์ก็คือลดราคานะถ้าไม่ลดราคาก็อย่างที่บอกนะคะว่าหนึ่งยูโรนิดๆนะเนี่ยสามซองกินได้สามแก้วก็ประมาณ สองมื้อหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสามมื้อสำหรับหนึ่งวันน่ะนิดคิดว่าน่าจะหิวนะคงจะไม่อยู่ท้องนะคะสำหรับตัวซุป แต่อย่างที่บอกว่าเราชอบกินนะแล้วก็โนแมนเขาซื้อตุนสำหรับปีหน้าเวลาเราไปแคมปิ้งไปเดินป่าหรือว่าไปเดินเล่นนะคะนี่ก็ต้มน้ำร้อนไปก็สามารถชงดื่มได้เลยเนี่ย มันกระทัดรัดนะคะแล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศหรือว่าซุปมะเขือเทศก็เหมือนกันนะด้านในก็จะเป็นซองสีฟ้าๆนะคะ ถ้าไม่ลดราคานี้จะไม่ซื้อเยอะขนาดนี้นะนี่นิดได้มาทั้งหมดสี่กล่องเพราะว่าโนแมนเขาเป็นคนเลือกนิดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะส่วนตัวมีแต่โนแมนกับเด็กๆชอบ นี่เลยสำหรับซุปสำเร็จรูป ต่อไปทีนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะก็คือเนื้อวัวสับ ถ้าเป็นเนื้อหมูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองยูโรนิดๆนะคะแต่ว่าอันนี้เขาเป็นเนื้อวัวก็จะอยู่ที่สามยูโรสิบแปดเซนต์สำหรับหนึ่งแพ็คนี้ได้มาสองแพ็ค นี่จะเปรียบเทียบกับตัวนี้นะคะหมูสับฟริคาเดล ตัวนี้เนี่ยห้าร้อยกรัมเหมือนกันนะเขาทำเป็นแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะแล้วก็อยู่ที่ราคาสองยูโรยี่สิบสองเซนต์ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบว่า ชิ้นๆแบบนี้สำเร็จรูปสามารถกินได้เลยนะ เนี่ย ซึ่งโนแมนกับนิดชอบมากนะคะแต่ว่านิดจะบอกว่ามันมีไขมันเยอะนะมันทำให้อ้วนด้วยนะคะแต่ว่าบางครั้งเราขี้เกียจทำอาหารจะเห็นว่านิดซื้ออยู่บ่อยๆนะก็จะเป็นหมูสับ ที่เขาทำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วรสชาติเขาก็อร่อยด้วยนะอย่างที่นิดบอกว่าอาจจะมีไขมันเยอะคือไม่อาจหรอกมันมีไขมันเยอะจริงๆนะคะเพราะว่าเวลานิดเอาเข้าเวฟเนี่ยน้ำมันมันก็จะไหลออกมาเยอะเหมือนกันนะนี่คือสิ่งที่นิดจะแนะนำนะคะว่าของสำเร็จรูปกับถ้าเราซื้อหมูสับมาทำเองเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราซื้อมาทำเองมันก็ จะมีประโยชน์มากกว่าอันนี้ก็คือข้อแตกต่างด้วยนะคะ ต่อไปนี้จะให้ดูขนมปังสองห่อนะคะ ที่นิดได้มาก็จะเป็น Vollkorn Toast ตัวนี้นิดซื้อมาไม่ถึงหนึ่งยูโรนะคะ เพราะว่าเขาลดราคาพอดี ถ้าไม่ลดราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งยูโรกว่าๆนะ แล้วก็นิดจะเปรียบเทียบกับยี่ห้อเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น toast เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น Dinkel ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาก็จะมีประโยชน์มากกว่าตัวนี้นิดหน่อย ตัวนี้อยู่ที่ราคาสองยูโรหกสิบสี่เซนต์ อย่างที่เห็นว่าขนมปังเหมือนกัน น้ำหนักเท่ากัน เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด เซนต์นะคะ อย่างที่บอกเขาลดราคาด้วยนะ นี่ นี่คือความแตกต่างนะคะ ถ้าเราจะซื้อกินเนี่ย ซื้ออันนี้ได้สองห่อกับอีกครึ่งหนึ่ง ซื้อตัวนี้เนาะ <laughs> ซื้อตัวนี้ได้สองห่อกับอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ถามว่ามันอิ่มไหมมันอิ่มแล้วก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาเป็น Dinkel ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเขาเลยจะสูงกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าประโยชน์เนี่ยมันก็พอๆกันนะ แต่ว่าราคานี่คือความแตกต่างนะคะ หรือไม่ก็ขนมปังห่อๆแบบนี้นะคะ ที่นิดซื้อมาจะอยู่ห่อละ เจ็ดสิบเจ็ด เซนต์นิดซื้อมาสองห่อในนี้จะมีสี่ก้อนนะคะ สามร้อยกรัม สองตัวนี้เราจะต้องเอามาอบเองนะ เอามาเข้าเตาอบประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเวลาที่นิดอบเองนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า แปดถึงสิบสอง นาที ซึ่งก็แล้วแต่บ้านด้วยนะ บางบ้านก็อาจจะใช้เวลาเท่านี้นะคะนี่เลยข้างหลังก็จะเป็นสีก้อนแบบนี้ อันนี้นิดไม่แกะให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าเห็นอยู่แล้วนะคะ นิดมีของเก่าอยู่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสียนะคะ ไม่งั้นนิดก็จะต้องเอาใส่ตู้แช่แข็งนะ แล้วตัวนี้นะคะเขาอยู่ได้ถึงนี่เลยวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง ขนมพวกนี้นะคะ ช่วงโควิดด้วยเนาะ เรามาตุนไว้ที่บ้านได้นะคะ แล้วก็อยู่ได้เป็นเดือนอะคือมันเดือนกว่าๆเลยนะ สามารถอยู่ได้นะคะ นี่ก็จะไปไว้ในห้องใต้ดินนะ สองห่อนี้นะคะ แล้วก็ขนมปังเนี่ยก็อาจจะเอามาแช่แข็งหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งถุงนะก็เอามากินข้างนอกนะ ต่อไปที่นิดได้มานิดไม่มีข้อเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าเขาจะมีราคาถูกราคาแพงอยู่ นั่นก็คือแป้งนั่นเอง นิดจะเอามาทำขนมนะคะ นี่เลย แป้งเค้ก สี่ศูนย์ห้า หรือไม่ก็ Weizenmehl เขาก็จะเขียนบอกนะคะ นิดใช้เป็นยี่ห้อถูกนะ ก็คือของยี่ห้อ Kaufland เลยนะคะ เพราะว่าราคาเขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ยูโรหรือเปล่า เซนนะคะ สามสิบเก้า เซน ซึ่งก็ต้องมาไล่ราคาดูอีกทีนึงอะเพราะว่านิดไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกว่าแต่ละอย่างที่ซื้อเนี่ยให้ดูนิดนึงใบเสร็จ วันนี้นิดจ่ายไปทั้งหมด หรือว่าโนเมนจ่ายไปทั้งหมดนะคะ ไล่แบบนี้เลยแล้วกันเนาะ ช้าๆนะคะ หนึ่งร้อยสิบแปดยูโรแปดสิบเจ็ดเซนต์ ซึ่งมันเยอะนะ บางอย่างก็หยิบกินไปบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นไอรอน น้องฟิโอน่ากินไปแล้วหนึ่งกระป๋อง ไม่แน่ใจว่าคราวนี้โนเมนซื้อมากี่กระป๋องนะ ก็จะเป็นนมของตุรกีนะคะ หรือว่านมเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะเขียนบอกอยู่นะคะ ว่ามาจากหรือว่าเป็นของตุรกีนะ แต่ว่าทำที่เยอรมันนะคะ หรือเปล่า โอ๊ยแต่เราไม่ได้อ่านให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวนะอผลิตที่เยอรมันนะคะ เขาก็จะมีบอก แต่ว่าอาจจะเป็นรสชาติมาจากตุรกี เพราะว่าเขาเป็นของตุรกีเนาะ เนี่ยเขาก็จะมีที่มาที่ไปอยู่นะคะว่ามาจากไหน แล้วก็จะมีขนมทานเล่นที่นิดซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแพ็คใหญ่ big pack เลยก็ว่าได้นะ ในนี้มี สิบหก ชิ้นนะคะ เป็นแบบข้าวโพด อบกรอบอยู่ข้างใน กัดช็อกโกแลตคำก็จะเจอข้าวโพด แล้วมันจะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบนิดชอบนะแบบนี้ แต่ว่าหนึ่งห่อเนี่ยหรือว่าหนึ่งซองนี้จะกินประมาณ สองช่อง ที่เหลือนิดก็จะให้น้องฟิโอน่าน้องซาร่าช่วยกินหรือไม่ก็สามีนิดนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้นะ นิดจะบิกินประมาณสองก้อนเล็กๆนะคะ เหมือนกิน ให้หายอยากอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านิดกำลังลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็นิดลดได้ไปตอนนี้เหลือหกสิบสอง กิโลกรัมจาก หกสิบห้าจุดสอง คือสูงสุดที่นิดชั่งนะคะ ก่อนที่นิดจะแบบพยายามลดน้ำหนักตอนนี้ หกสิบสอง ถ้วนๆนะ เช้านี้นะคะ เม้าท์มอยเนาะแม่บ้านนะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตบูเอโนอันนี้จะเป็นแบบช็อกโกแลตขมนะคะ หรือว่า dark เขาก็จะเขียนบอก ก็จะมีประโยชน์กว่าช็อกโกแลต Vollmilch นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ให้กลืนน้ำลายเลยนะ ในนี้ก็จะมีห้าก้อนนะคะ หรือว่าสี่ก้อน เวลานี้จะกินก็เหมือนเดิมนะ นิดจะกัดกินแบบหนึ่งก้อนอะไรเงี้ย ขอให้แบบได้ฟินเนาะ ความฟินนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยน้องฟิโอน่าน้องซาร่าก็กินไป ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆกัดปุ๊บหรือว่าแกะปุ๊บจะวิ่งมาหานิดละ จะรู้ว่านิดอยากจะกินสักคำหนึ่ง เด็กๆรู้ใจนะ แล้วนิดก็ได้ฮานุท่าแบบเป็น Riegel มานะคะ น้องฟิโอน่ากินคราวที่แล้วนิดอาจจะลืมรีวิวให้ดูหรือเปล่านะ น้องบอกอร่อยนะคะ นิดก็เลยซื้อมาให้อีกสองกล่อง เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ไปซื้อของกับพวกเรานะ นิดไปซื้อกับโนแมนสองคนนะคะ ก็ซื้อมาตุนให้เด็กๆ เนี่ยจะเป็นแท่งแบบนี้ นิดบอกเลยว่าอันนี้หวานเกินไปสำหรับนิดนะคะ รสชาติโอเคใช้ได้นะ แต่ว่าหวานเกินนะคะ อร่อย อร่อยจริงอันนี้ <laughs> ยอมรับว่าอร่อย ก็นะ น้องฟิโอน่าบอกชอบก็ซื้อมาให้สองกล่องนะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตของลิ้น อันนี้จะไม่มีเหล้านะคะ โนแมนเขาอยากกิน อยู่ที่ราคา แปดยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นี่ราคาเขาก็จะมีบอกอยู่ข้างหลังนะ เวลาดูทีวีไปเขาก็ชอบกินแบบนี้นะคะ นิดก็กินด้วยบ้าง อันไหนที่มีมาซิพานพวกถั่วอะไรเงี้ย นิดจะชอบนะ ก็จะกินด้วยเป็นบางตัวนะคะ แต่ว่าหลายๆตัวนี้จะไม่ค่อยชอบนะ อันไหนที่เป็นแบบช็อกโกแลตล้วนเนี่ย รับรองถ้านิดกัดคำหนึ่งแล้วเจอ ก็จะโยนให้สามีทันทีนะคะ บ้านเรากินขี้ปากกันนะ เราไม่ถือนะคะ ครอบครัวเนาะ เราก็จะมี นี่เลย Kinder Pinguin คราวนี้จะเป็นแบบแพ็คเล็กนะคะ ปกติน้องแม่นซื้อแบบแพ็คใหญ่มา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคราวนี้เอาแพ็คเล็กมา ก็จะมีแค่สี่ชิ้นเท่านั้น ก็ตามภาพเลยนะคะ อันนี้คงไม่ได้แกะให้ดูแต่ว่าเหมือนเดะเลยนะ กับภาพนะคะ เราก็จะมีนี่จะให้ดูของหวานก่อนแล้วกันเนาะแล้วนี้ก็ได้โยเกิร์ตมาสองกระปุกให้น้องฟิโอน่านะคะก็จะเป็นรสชาติของถั่ว ผสมแล้วก็จะเป็น stracciatella อ่านตามนี้แล้วกันนะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตนี่เลย อย่างละกระปุก แล้วก็จะมีพุดดิ้งโอ๊ตน่าจะเป็นอาหารเช้าหรือเปล่า นิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะโนแมนเขาซื้อมากินแต่นี้คิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆอาหารเช้านะต้มน้ำร้อนใส่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ สามารถกินได้หนึ่งมื้อเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ คนถามมาว่าราคาเนี่ยมันโอเคไหมสำหรับคนที่เงินเดือนน้อยซื้อแบบนี้นี่ถือว่าไม่โอเคนะถ้าเราซื้อแบบเป็นห่อใหญ่หรือเป็นแพ็คใหญ่มาเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ยูโรกว่าๆนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเซนต์นิดดูให้แล้วนะคะเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะได้แค่มื้อเดียวนะถ้าเราซื้อมาเป็นห่อนะคะแล้วก็เอามาผสมเองใส่พุดดิ้งเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะราคาถูกกว่าแล้วก็กินได้หลายมื้อด้วยนะคะอย่างที่บอก พวกอาหารสำเร็จรูปเนาะแล้วก็จะมีของหวานนะคะเราก็เอามาทำเองก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปเหมือนกันนะคะตัวนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งยูโรหกเซนต์ โนเมนเขาซื้อมานะนิดไม่ชอบกินนะคะ อันนี้เนี่ยตอนที่เราไปแคมปิ้งกันก็จะเห็นนิดทำกินนะ นี่นะคะซื้อมาสองกล่องเลยตัวนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งยูโรยี่สิบหกเซนต์นะคะสองกล่องก็สองยูโรกว่าๆเนี่ยก็จะเป็นของสำเร็จรูปนะคะหนึ่งกล่องก็ทานได้สี่คนหนึ่งมื้อ ราคาสูงนะคิดดูแต่ละอย่างเนี่ยพอเอามารวมกันแล้วราคาอย่างที่บอกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดยูโรสำหรับสี่คนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยถือว่าเยอะนะคะแล้วก็ยังจะมีเอ่อเล็กๆน้อยๆซื้อขนมปังในหมู่บ้านอีกนะแล้วก็แบบข้างนอกบ้างกินร้านอาหารแมคโดนัลล์เอ่อสั่งอาหารมาที่บ้านอะไรเงี้ยคือค่าครองชีพที่เนี่ยน่ะถือว่าแพงนะคะถ้าใครที่เงินเดือนน้อยเนี่ยพันสองพันสามเนี่ยต้องประหยัดเยอะนะเพราะว่าจะมีรายจ่ายเยอะนะคะแล้วนี่ก็ได้ชามาสองกล่องก็จะเป็นไวน์เปเร่กับผลไม้รวมนะคะ ช่วงนี้เข้าหนาวแล้วก็จะดื่มชากันมากขึ้นก็เนี่ยต้องตุนไว้นะคะนี่ดื่มประมาณวันหนึ่งก็ ห้าหก แก้วนะก็ใช้ประมาณ ห้าหก ซองนะคะในนี้มียี่สิบซองส่วนตัวนี้มียี่สิบห้าซอง ตัวนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งยูโรเก้าสิบเอ็ดเซนต์ส่วนตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเซนต์นะคะก็เนี่ยราคาแตกต่างกันนะเพราะว่าตัวนี้เขาลดราคานะคะส่วนตัวนี้อาจจะไม่ได้ลดราคาก็เลยราคาจะสูงกว่านิดนึง แล้วก็ได้อุปกรณ์ไม่ใช่ของกินนะแต่ว่าเป็นของจำเป็นในบ้านนะคะถ้าเกิดไฟไหม้หรือว่ามีควันในบ้านมากๆเนี่ยตัวนี้เขาก็จะส่งเสียงดังนะคะให้เป็นแบบเหมือนเตือนเรานั่นเองนะก็จะเรียกว่า Rauchwarnmelder นี่เลยนะคะก็ตามนี้แล้วกันนะ เราก็จะมีอะไรอีกอกไก่นี่ได้มาสามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์น้องฟิโอน่าน้องซาร่าบอกอยากกินซุปนะคะก็จะมาทำซุปให้ แล้วก็จะได้มินิ Würstchen มาสองห่อ ข้างในก็จะเป็นเหมือนฮอทดอกนะคะนี่ก็จะแกะให้ดูเหมือนเดิม อันนี้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเจ็ดเซนต์หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เนี่ยข้างในเขาจะเป็นแท่งๆแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยแกะแล้วก็บีบออกมาก็จะเป็น Wurst แบบนี้นะคะ เนื้อสีชมพูน้องซาร่าน้องฟิโอน่าชอบนะ นี่จะซื้อมาให้เป็นแบบของทานเล่นที่โรงเรียนหรือไม่ก็ที่บ้านนะคะก็ประมาณนี้ ต่อไปนี้ได้ชีส สองตัวนี้เขาลดราคานะคะ นิดก็เลยได้มาเป็นแบบเอ่อ เนี่ยตามนี้เลยนะ เห็นอยู่นะคะด้านในตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะชีส ลดราคาก็เอามาอย่างละแบบนะเหมือนเดิมนะคะนิดเนี่ย ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะคะนิดก็จะทำพวกขนม Plätzchen นิดซื้อน้ำตาลทรายกลิ่นวานิลามาห้าแพ็คแล้วก็ผงฟูหนึ่งแพ็คนิดยังมีที่บ้านนะคะซื้อมาตุนเอาไว้หนึ่งห่อแล้วก็ Sahnefest ก็จะเป็นแบบที่ทำให้ตัวครีมแข็งตัวนะคะก็เหมือนกันนะซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ แล้วนิดก็ได้ Kloßteig มาหนึ่งแพ็คเขาลดราคานะคะหรือไม่ก็ Knödel ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะกินกันแบบนี้นะ คนฝรั่งเขาจะกินแบบหรือไม่ก็เป็นพวกรวมตัวครอบครัวเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นมันฝรั่งบดกินกับหมู Braten แล้วก็ซอสแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ได้สมาร์ตี้โยเกิร์ตมาให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าอันนี้สามบวกหนึ่งแพ็คนะคะในนี้ก็จะมีสี่แพ็ค นี่เลยเป็นโยเกิร์ตนะคะแล้วก็เอาสมาร์ตี้ราดแล้วก็กินได้เลย นานๆทีก็จะซื้อมาให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ได้มะเขือเทศหนึ่งแพ็คนี่เลยซื้อแบบนี้มานะคะเป็นกระปุกแล้วก็ได้มันฝรั่งสลัดมีไข่แล้วก็แตงกวา เห็นบ่อยๆนะตามภาพเลยนะคะโนแมนเขาชอบอะไรแบบนี้กินคู่กับหมูสับฟริคาเดลที่นิดให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะคะ นี่เลย ก็จะเป็นครีมครีมอย่างอ้วนอะแต่ว่าทำยังไงได้นะคะบางครั้งนี้ไม่ได้ทำอาหารหรือว่าโนแมนเขาแบบไม่อยากกินน่ะนิดผัดมันฝรั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนิดซื้อมาพวงหนึ่งก็น่าจะสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็เอามาผัดก็เนี่ยเหลือจานหนึ่งก็ไม่กินนะคะนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็เนี่ยเที่ยงนี้ก็ต้องกินกันเองนะคะ แล้วก็จะมีสลามี่สองแพ็ค เหมือนเดิมนะคะยี่ห้อนี้ก็จะเห็นกันเป็นประจำ นี่ไขมันเยอะนะตัวนี้นะคะอยู่ที่สองกิโลกว่าๆนะต่อหนึ่งแพ็ค คราวนี้นี่ซื้อเบียร์ชิงเก้นมานะคะอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ว่าได้นะเพราะว่านิดไม่ค่อยกินนะคะแบบนี้จริงๆแล้วชอบมากนะอร่อยมากด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ดีต่อสุขภาพก็เลยไม่อยากจะซื้อบ่อยนะของพวกนี้นะคะก็จะเป็นชิงเก้นตัวนี้โอเคนะตัวนี้ลดน้ำหนักได้นะคะดีต่อสุขภาพแต่ตัวนี้ก็จะมีแบบไขมันแล้วก็ความอ้วนเยอะหน่อยนะก็จะเป็นเบียร์ชิงเก้นนะคะ มีสุขภาพดีอ้วนหน่อยแต่ว่าถ้ากินไม่มากก็โอเคอยู่นะลดน้ำหนักได้เหมือนกันนะคะอยู่ที่เรากินนะ แล้วก็จะมีเนย นี่คราวนี้นิดซื้อเนยแบบยี่ห้อถูกมานะคะ เพราะว่านิดจะมาทำ Plätzchen แล้วก็ส่วนใหญ่นิดจะเอาแจกเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ให้ป๊าป๊าด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือมันใช้เนยเยอะมาก แล้วเนยที่ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่สองยูโรกว่าๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งยูโรสามสิบ อาจจะมีเศษด้วยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งมันถูกกว่าแล้วมันก็เป็นเนยที่หอม แล้วก็เป็นเนยแท้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่า เเขายี่ห้อถูก เพราะว่าเป็นของยี่ห้อ Kaufland นั่นเองนะ ไม่มีความแตกต่างอย่างอื่นเลยนะคะ เขาแค่ถูกลงเท่านั้นเอง แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะนี่ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะ รูเจต้าซอสมะเขือเทศ โนแมนเขาชอบกินเป็นอาหารเช้านะคะ ทากับขนมปังนี่เลย หรือไม่ก็อาหารยามว่างของเขานะ ถ้าเขาหิวเขาก็จัดการเลยนะคะ ทาขนมปัง ก็จะเห็นแบบตามภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้แกะให้ดู นี่ ข้างในก็จะเป็นซอสมะเขือเทศแบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมมาก อร่อยด้วยนะ แต่ว่านิดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะ แต่แปลกที่นิดไม่ค่อยชอบนะคะ นี่เลย ทากับขนมปัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กินนะ นี่ก็เลยแกะให้ดูหนึ่งกระปุกนะคะ น้องฟิโอน่าสั่งกล้วย น้องบอกว่าอยากจะกินในคอนเฟลกนะคะ ในนมเป็นอาหารเช้า นึกยังไงก็ไม่รู้อยากกินนี่ก็จัดมาให้สามลูกนะคะ แล้วก็ได้สปาเกตตี้หมักฝรั่งมา สองตัวนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งห่อเจ็ดสิบเจ็ดเซนต์นะคะ นี่ซื้อมาคนละหนึ่งห่อ ก็ตั้งใจจะเอามาซ่อนเอาไว้นะ ช่วงคริสต์มาสเนี่ยให้เด็กๆเปิดของขวัญได้วันละหนึ่งชิ้นนะคะ ก็เนี่ยตั้งใจจะให้แบบนั้นนะ แต่ว่าน้องซาร่าดันเห็นแล้วแวบหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวลองดูน้องอาจจะลืมแล้วก็ได้นะ ก็จะค่อยๆทยอยซื้อมาให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เหมือนให้เปิดหรือว่าแกะเอาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใส่ในถุงเท้านะคะ แล้วก็แขวนไว้ตามบ้าน ก็ให้น้องแกะเล่นนะคะ แล้วนี้ก็ได้ Leberwurst มาหนึ่งแพ็คนะคะ ในนี้จะมีห้าอัน เคยมีคนถามนะว่า Leberwurst หรือว่าตับบดที่เยอรมันเรียกว่าอะไรนะคะ เขาก็จะเรียกว่า Leberwurst นะ Leberwurst นะคะ ในนี้จะมีสามรสชาตินะ จะเป็นรสชาติของตับบดแท้ๆสองอันนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ Kräuter สองอัน แล้วก็จะเป็นแบบรสชาติหัวหอมอีกหนึ่งอันนะคะ Kräuter ก็คือพวกต้นหอมผักชีนะคะ กลิ่นอะไรที่เป็นแบบผักเขียวๆหอมๆนะคะ ประมาณนี้นะ รวมกันอยู่ในนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกอีกทีหนึ่งนะว่าอันไหนเป็นกลิ่นไหนรสชาติไหนนะคะ นี่เลย ตับบด Leberwurst ส้มหนึ่งพวง แล้วก็เห็ดนะคะ น้องฟิโอน่าบอกอยากกิน ก็เลยซื้อมานะ ส้มนะคะ ผลไม้เอามาติดบ้านไว้ที่บ้านมีแต่แอปเปิลนะคะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งกะละมัง แล้วรสชาติก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าเก่าแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนๆแล้วเนาะ แต่ว่าเอาไว้ทำขนมได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าทานเล่นอาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เพราะว่าจะไม่กรอบ แล้วก็ได้ซาลซ่าซอสมะเขือเทศรสพริก นี่เลย เขาลดราคาโนมันก็หยิบมาหนึ่งขวดนะคะ อย่างเร็วเลยนะ ก็จะเอามาจิ้มกับชิปนาโชสนะคะ หรือว่า พูดถูกไหมเนี่ย ทอทิลลัสนะคะประมาณนี้ ขนมสามเหลี่ยมอะ แล้วก็จะมีนมสดหนึ่งขวด นิดไม่ได้ซื้อแบบเป็นแก้วนานแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักที่หนัก แต่ว่านิดเป็นคนชอบกินนมสดมากกว่านมเอ่อที่อยู่ได้นานนะคะ แต่จริงๆมันก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าชอบนะคะ คราวนี้ก็ซื้อมาด้วยหนึ่งขวด ของยี่ห้อนี้อร่อยมากนะ ฟรังเคนลันนะคะ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งแป๊กอะก็อร่อยนะ ของภูเขานะคะ ที่ว่าแบบเหมือนเลี้ยงวัวบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็นวัวที่เขาเลี้ยงในคอกอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มเหมือนเดิมนะ แบบมีกากใยนะคะ แล้วนิดก็ได้ celery มาหนึ่งหัว หรือไม่ก็ เขาเรียกอะไรนะ ขึ้นช่ายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจะเป็นท่อนใหญ่นี่ตั้งใจจะมาทำสามเมนูก็คือยำทำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ทำซุปให้น้องฟิโอน่าน้องซาร่ากินเป็นมื้อกลางวันนี้นะคะ นี่เลย กอใหญ่นะ จะไม่ค่อยมีใบนะคะ ที่เยอรมันเขาจะซื้อแบบแต่ก้านอะเขาจะมีแต่ก้านอะ <laughs> แต่นิดชอบกินใบมากกว่านะ แล้วนิดก็ได้ของเล่นมาให้หลานๆนิดไม่ได้ซื้อมาให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่านะ นิดมีหลานชายกับหลานสาวสองคนนะคะ ก็จะนี่เลย ลูกชายแล้วก็ลูกสาว จริงๆของพวกนี้มันต้องเล่นหน้าร้อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ นี่ก็ตั้งใจซื้อเพราะว่าเขาลดราคากระหน่ำเลยนะ เอ่อ ก็เอามาให้เด็กๆอาบน้ำที่บ้านก็ได้นะ เล่นอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นี่นะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร หวังว่าเด็กๆคงจะชอบด้วยเนาะ นี่เลย ต่อไปนี้ได้น้ำยาสระผมมาสามขวดนะคะ คราวก่อนน้องซาร่าซื้อมาแล้วทุกคนแย่งกันใช้ น้องบอกว่าแม่หนูใช้ไปแค่ครั้งสองครั้งทำไมเหลือแค่นี้เองน้องบ่นนะคะ แล้วบังเอิญว่านิดไปเจอลดราคาพอดีนิดจัดมาสามขวดเลยนะ นี่นะคะ แล้วกลิ่นหอมจริงนะนิดยังชอบเลยนะคะ น้องซาร่าก็เริ่มโตแล้วนิดก็เลยซื้อมาให้ลอง แล้วน้องก็ติดใจนะ ก็จัดไปสามขวดนะคะ แล้วก็ได้ Head and Shoulder มาเขาลดราคา นี่เลยหนึ่งขวด กับเป็นอันนี้ใหม่นะนี่ยังไม่เคยลองนะคะ สำหรับนิดนะใหม่ <laughs> ก็จะเป็นครีมนวดผมนี่ซื้อมาลองเพราะว่าเขาลดราคานั่นเองนี่อันนี้ก็ลดราคานะคะ ซื้อเพราะว่าลดราคา ก็ตุนไว้ที่บ้านนะ จะเป็นน้ำยาสระผมหมดเลยนะคะ แล้วก็ครีมนวดผมหนึ่งอันโนเมนทำงานอยู่ข้างบนนะคะ อาจจะได้ยินเสียงนิดนึงนะแล้วสิ่งสุดท้ายที่นิดได้มานะคะ ก็จะเป็นผงซักฟอกนั่นเอง เคยมีคนถามนะว่าแนะนำหน่อยว่าใช้ผงซักฟอกอะไรดีนะคะ ถ้าใครเห็นเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนิดซื้อผงซักฟอกมา ซึ่งอันนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะ ซักได้หนึ่งร้อยครั้งนะคะ ตัวนั้นก็เหมือนกัน แต่ว่ากล่องนั้นจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบยูโรนะคะ เกือบๆ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเกือบแปดยูโร ซึ่งราคาตัวนี้เขาถูกกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีเหมือนกันเลยนะ นี่เลยนะคะ ของยี่ห้อ Dutch เขาอาจจะเป็นแบบ ชื่อเรียกไม่ได้ดังอะไรนะคะไม่เหมือนอีกกล่องที่ซื้อมาคราวก่อนแต่ว่าใช้ดีเหมือนกันแล้วก็ถูกมากด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะประหยัดเงินนะตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะก็ลองไปหากันดูนะนี่ซื้อมาจากร้าน Kaufland นะคะอย่างที่บอกและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะคะก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าคลิปอาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าพูดไปเม้าท์มอยไปนะวันนี้ก็จะเป็นแบบเปรียบเทียบราคาบ้างแล้วก็แนะนำบ้างนะคะบางอย่างถูกบางอย่างแพงก็คละเคล้ากันไปแต่ว่าพวกขนมของสำเร็จรูปเนี่ย ราคาสูงอยู่แล้วนะคะต่างจากพวกผลไม้หรือว่าส้มของที่มีประโยชน์เนี่ยราคาก็จะไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วก็กินได้หลายวันมากกว่าพวกของสำเร็จรูปนะคะอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยโนแมนกินได้ประมาณสาม แผ่นนะคะสำหรับขนมปังก็หมดแล้วโอเคค่ะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ